ก็นี่ไงหลวงปู่ไง พุทธังชีวิตตังไง ถวายชีวิตแล้วธัมมังชีวิตตังสังฆังชีวิต เราไปเชื่อใครอ่ะ ยังเชื่อท่านนะเพราะท่านไม่ได้เอาไปด้วยอ่ะ ท่าน ไม่เกิดจริงๆท่านไม่ได้เอาไปด้วยอยู่ในโลกเนี่ย ทุกองค์แหละแม้แต่กรรมเราในอดีตแล้วยังทิ้งไว้ในโลกเลย ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ
มีสิคะหลวงตา
หายใจเข้าลึกๆนึกน้อมถึงหลวงปู่ พร้อมกำลังจักรพรรดิ กำลังไตรสรณาคม อ่าเอาบารมี น้อมบารมีโพธิสัตว์ทุกองค์ละ อดีตปัจจุบันไปอนาคต ฝากชีวิตไว้กับท่านทุกองค์ด้วยนะ เห็นว่าจะเกิดช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เราช่วยท่านท่านช่วยเรานะ ท่านเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด สวดพร้อมกับเรานะ เราสวดพร้อมกันทั่วโลกนะเนี่ย พุทธัง ชีวิตัง เม ปุ เช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปุเช มิ สังฆังชีวิตัง เม ปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู ปัชฌา จาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทา มิ พระไตรสิกขาคุณังวันทา มิ นะโม